สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมก็จะมา เออทำคลิปยาวนะครับ ผมเพิ่ง cast เกมเป็นนะ ช่วงนี้ก็ อาจจะไม่ค่อยมีเวลา cast เท่าไหร่อะ อ่ะ แล้ววันนี้นะครับผมผมก็จะมาทำคลิปสอนผู้เล่นใหม่ อัพ เอออัพเวลให้ไวที่สุด ให้ถึงเลเวลห้าสิบแล้วก็ไปสุ่มผลนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนอย่างนั้นแหละ อย่างแรกในสอนใน map ที่มีชื่อว่า Meme Sea นะครับ หรือเรียกง่ายๆ ภาษาไทยก็คืออัปเดตสีทะเลแห่งมีมนะครับ มือใหม่ใครอยากเล่นก็เข้าไปเล่นได้เลย ส่วนผม ส่วนผมมีอีก ไอ ดี เงินหนึ่งเงินมีหลักสองล้าน ส่วน ส่วนเพชรมีอยู่หลักสามพันหลัก พัน หลักล้านกับหลักพันนะครับ ตอนเนี้ย ไอ ดี กับ ไอ ดี ใหม่นะ ผมจะขายให้เพื่อน เพราะเพื่อนมันอยากได้ ไป let's go เริ่มกันเลย แต่เดี๋ยวก่อนครับ อย่าลืม กดไลค์กดติดตาม อย่าลืม อย่าลืม กดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ไป let's go ไปสอนผู้เล่นทำ ผู้เล่นใหม่ทำเลย ขั้นตอนแรก ให้ ไปตรงนี้ครับ ส่วนผู้เล่นใหม่ให้ใช้ skill นี้ ไม่ต้องกลัวมันจะหมดนะครับ เพราะมันไม่หมด นี่ให้มาคลิกฟอปป้าตรงนี้นะครับ ให้มารับ quest ตรงนี้ นี่ จากนั้นก็ไปคลิกฟอปป้าเลย เออ คลิกฟอปป้าครบหนึ่งพันครั้ง แล้วก็ให้มารับ quest ตรงนี้ครับ นี่จากนั้นก็ใช้ดาบฟัน ยังไม่ก็ใช้หมัดต่อย ต่อยให้มันครบห้าตัว นี่ หนึ่งพัน เจ็ดพันห้าร้อย อี เอ็กซ์ พี ช่วยผู้เล่นใหม่ฟาร์มด้วย อ้าวเฮ้ย กล้ามาสู้กันตรงๆเลยอ่ะ ตายหมด อ๋อแต่ก่อนอื่นต้องมีโค้ดด้วยนะครับแล้วผลล่องหนใครวันนี้กูไม่เอา เนี่ยใคร ใครที่ฟาร์มเงินได้หนึ่งล้าน ให้มาซื้อ เขาเรียกว่าคัมภีร์ มันสามารถ เอาโค้ดได้ โค้ดมันเป็นโค้ด โค้ด ใช่ฟังไม่ผิดมันคือโค้ด เฮ้ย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  ทำกันแบบนี้ไม่ได้เลยนะเว้ย เอาแม่งเลย มาทวนต่อนะ โอเคเอาใหม่ครับ นะครับตอนนี้ครับ เราจะ ถ้าทุกคนได้อันคันที่เขาเรียกว่าคัมภีร์มาแล้ว ให้มานะครับ มันจะรับ quest ได้สอง quest นี่ ดูนะครับ มันจะให้เราล่าสิบตัวนะครับ แค่นี้เราก็ฟาร์มไวขึ้นละ แนะนำเลยผลที่ฟาร์มง่ายที่สุดคือผลหมา รูปร่างหน้าตาของผลม้าก็จะเป็นแบบนี้นี่ เกมนี้ก็มีแต่มีมนะครับมีมมีมมีม double มีม อ่า ถ้าผู้ติดตามผมถึงห้าสิบผมจะมาสุ่มแจกผลระดับตำนานเนี่ยนะครับทั้งสี่ผลเลยสุ่มผู้โชคดีแค่สี่คน อย่าลืม comment ชื่อตัวละครไว้ด้วยนะครับ นะครับนี่ มี หนึ่งร้อยอันดับ คนที่มีค่าหัวเยอะที่สุด เงิน เวียดนามเหรอเวียดนาม เวียดนามใครเยอะสุดไทยและไทยอ่ะ เอ็ดจุดแปดสี่ billion นะครับใครอยากทดสอบ damage ดาบหรือว่าผลน่ะก็มาทดสอบตรงนี้เลย นี่ เช่นในหัวม้าเลย นี่ครับหมาผมเองนะครับ มันชื่อว่าบ๊อบนะครับ บ๊อบ มาปิดท้ายด้วยการสุ่มผลสิบผลมัน มันก็ได้แค่ ไป ไปสิบหนึ่งสอง ได้แต่ผลเกลือนะครับ เรียบร้อยครับ วันนี้ก็จบแค่นี้ไปนะครับ ฝากกดติดตามผมด้วย